สวัสดีคะ่ะทุกคนวันนี้เราวันหยุดหลังจากไปยิงธนูกลับมาแล้วเนาะทุกคนหิวมากๆแล้วก็เลยไปช้อปปิ้งเราได้หลายสิ่งอย่างเราใส่ในตู้เย็นไว้แล้วอ๋อวันนี้สามร้อยเหรียญทุกคนของมันแพงมากมากเลยนะเดี๋ยวนี้เราก็ได้อันนี้มาไกอนีเดี๋ยววิบีท์อี๋ โอ้ oh, all right we r e gonna eat yeah right gonna eat? right e r baby yes. right we gonna make steak yeah. beef steak เราจะทำสเต็กเนื้อกันวันนี้ woo look oh. how thick wow one for you Ooh. one for me เสิอย so mm. give you the b i อเรื่องความเป็นระเบียบจัดของเข้าตู้เย็นนะทุกคนต้องยกให้เขาเลยเขต้องแบบจัดแยกเป็นหมวดหมู่ถ้าเราไปกินในร้านโอ้แน่นอนสองชิ้นนี้ก็ตกประมาณร้อยกว่าเหรียญ เพราะฉะนั้นอยากกันนั้นเลยทุกคนแท็กนี้เราซื้อมาสี่สิบเหรียญเราไปทำสเต็กกินที่บ้านดีกว่าแล้วหน่อไม้ฝรั่งอันนี้ก็แท็กหนึ่งก็เฮ้ยพี่อายุเพียรงนี้ This one ันสิบสี่ no know, you bought yeah f o r t e yeahno wayyeah way and f o n o it's a w t the sign only sevenno it's a package not the sign baby this is what they stamp that's rip they, they do that so you buy yeah so they must be maybe magic because there's so much money because that should have been like five dollars <laughs> so it, okay. must be, it must be magical right so yeah i saw this time only a sick mm, fresh cut mm -mm, no Winko. yeah fourteen dollars wow. wow good ones then right <laughs> กแล้วก็ไปล้างก่อนนะทุกคนของทุกอย่างที่เอามาต้องล้างก่อนไม่ล้างไม่ได้เพราะว่าลูใครจัดมากนะที่ทํางานที่เราทํานะทุกคนร้านที่เราทํางานนะขัดหน่อ,นอไม้ฝรั่งเนี่ยคือขายดีมากๆเลยนะ แล้วพี่ที่ทางานเขาก็ทําอร่อยด้วยแหละผัดผ <All right. S 1> ักผัดน้อไม้ฝลงังอะไรพวกนี้อร่อยมาก So we're trying something new today. We're going to use the Winco brand. Winco brand, what is it? Steak and chops. No. That's g e mm e Hmm. Hmm. Smell hmm. like garlic and pepper. That's all. กินเหมือนไอ้นี่เลยทุกคน <laughs> กินเหมือนเครื่องปรุงมาม่าที่ซองเครื่องปรุงมาม่าที่มากับมามะ่าเลย r k ้โหนไทยแลนด์ดีคอลส้มช้อนส้มเป็นเพื่อนชื่อ้ม Your <laughs> no. friend's name is Fork. No, no. The girl I work, her <laughs> name is Som, right? Lung Sam. No, no, the girl, Som. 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 No, Som is mean. On. Wait, no. On. You land. say Som's Fork. No, it's Chon Som. Chon. Sean Som. Som. Yeah. Is what? Who, which one is that? The, the Fork Sean or Sean the girl? Yeah. No, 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 no. Chon Som. Yeah. Chon Som is, is mean. <laughs> this one we call No Mai Phlang. No my No mai. Falang. Fla falang. is white. Yeah, is, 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 is you. American, right? Yeah. Why you call it that? I don't know. Maybe go up in uh, the. girls only in America. <laughs> I don't know. I don't know how to explain. Because they call no mai falang. That's it. Wow, meat's really tender, baby. Yeah. Easy, goes in easy like. Wow. Simple. I'm starving now. Oh, that's funny, right? That should be good. Okay, right? Yeah. It yeah right. Uh, i think about it, but in Thailand, in um, Oh, they don't want you getting into this. Try right, one. You want some? Mmm. Yeah. Mmm. Mmm. Good. Mmm. Good. Good. Mm, good. I told you. Wow. Mmm. Mmm. -hmm. Mm -hmm. พูดว้ดีมากฟุ่มลาดโดดจริงหน่อยมันวันสามเหรียญห้สิบอร่อยกินกับกาแฟแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวมากทุกคน <laughs> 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 oh my! Well, Look, we match. You're insane. Class <laughs> Good job. Uh huh. Good. Good. ย่อยอาหารก่อนเรียกมันย่อยก่อนใช่รี e baby careful baby นี่ small ที่รอก็มีคนรอหิวข้าวลิงลิงหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวไหมทำไมเธอมองฉันอย่างนี้ล่ะฮะมองฉันอย่างนี้ล่ะลิงลิงเธอลำคาญฉันหรอฮะไมเธอํำคาญฉันหรอ แมวบอกว่าเวลาแม่อยู่บ้านอะ่ะไม่ได้นอนกลางวันเลยปวนตลอดเลยอะ่ะใช่ไหมใช่ไหมเล็งเล็งฮะฮะอันนี้มันหวานมากเลยนะทุกคนมีใครชอบกินเหมือนเราไหมบอกอันนี้ออกนิดนึงเวลาเรามาย่างหรือว่าส่วนมากเราจะชอบย่างมากกว่าเราไม่ชอบเอาไปลวกพอไปลวกแล้วมันมันไม่หอม พอมาอย่างนะอืกลิ่นมันหอมมากเนี่ยถ้าใครทำหมูกระทะนะเอาอย่างเหมือนหมูสามชั้นหน่ะหมูกระทนะน่ะสุดยอดเลยทุกคนเอาตรงๆนะแค่กินอันเนี้ยก็อิ่มแล้วอ่ะแล้วเราก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรามาด้วยทา <laughs> ่าดาขาดไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะตําอ่าติดตู้ไว้ตลอดนะทุกคนเพราะว่า คุณสามีเขาก็ชอบนะมันกินซีฟู้ดเนี่ยทุกครั้งบางทีอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาทำอะไรอะ่ะเหมือนคาโก้ของอาหารเม็กซิกันแล้วเขาก็ใส่ซอสตัตวนี้ลงเขาบอกว่ามันทำให้รสชาติอาหารอร่อยขึ้นแต่ก่อนนี้แตะไม่ได้เลยนะพริกเนี่ย จะดำหน่อยนะทุกคนแต่ก็ได้อยู่นะ ันไม่ได้ไหมนะแต่แค่มันดำเฉยเสร็จแล้วได้เวลากินข้าวแล้วค่ะทุกคนอยู่บ้านชิลๆเนาะจะกินที่ร้านมันก็แพงจะได้ตั้งแล้วก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่เท่านี้ด้วยทุกคนซื้อเนื้อมา40เหรียญ ก็ได้ตั้งสี่ชิ้นแล้วก็ได้กินอีกสองมื้อครั้งหน้าแล้วก็ได้ทําได้อีกเนาะช่วงนี้คุณสามีบอกว่าเธอต้องกินเนื้อหน่อยนะเพราะว่าเธอไม่ค่อยกินเนื้อเลยส่วนมากินแต่ผักกับส้มตำมันก็จริงนะทุกคนเราเราไม่ค่อยได้กินเนื้อเท่าไหร่เลยมันมันอืดอ่ะไม่ค่อยชอบกินเนื้อเยอะเะแต่ว่าเพื่อสุขภาพเนาะทุกคนนานๆเราก็กินเนื้อแดงบ้างมันก็จะดีกับสุขภาพ กิจกรรมวันหยุดไปยิงธนูกลับมาบ้านไปช้อปปิ้งกินข้าวน้า go ดูสิแค่จัดเทกานทุนคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นนะมันอร่อยจริงๆริงนี่สกูดนี่กูดเลย งั้นขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคนวายแดงแก้วหนึ่งแล้วก็อันนี้คุณควรจ s พ so ัก o ่ e นหลั e จากที t o ุณทำเสร็จหัว s ้องเรื่องซุ right now. o k a คโอเคแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนคลิปสั้นๆวันหยุดมาทักทายกันนะคะทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ